Hello everyone สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เราจะมาดูเนื้อหาในบทที่ 5 นะครับ ในส่วนแบบฝึกหัด เราจะเริ่มจากแบบฝึกหัด 5.1 เลยนะครับ 5.1 นี้เขาให้ write these verbs in with s or es นะครับ ก็คือเขียนคำกริยาเหล่านี้เนี่ยที่ลงท้ายด้วย s หรือ es นะครับ ก็เราจะใช้เมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 ใช่ไหมครับ อันแรกนะครับ read เขาทำให้แล้วก็คือ she reads นะครับ ข้อ 2 นะครับ think นะครับ ถ้าใช้กับ he ก็เป็น he thinks นะครับ เติม s นะครับผมเขียนให้มันเป็นประโยคเลยแล้วกันนะครับ 3นะครับ fly fly ก็คือ it fly ต้องเป็นตัด y เติมมา e แล้วก็เติม s ใช่ไหมครับ it flies นะครับ มันบิน ข้อ 5 นะครับ 5 นี่อะไรshe จาก have ก็ต้องเป็น has นะครับ ข้อ 6 he thinks ครับต้องเติมแค่s เฉยๆ ข้อ 7 he dance เติม s นะครับ แต่อ่านว่า dances และข้อ 8 นะครับ it finishes มันเสร็จสิ้นแล้ว อาจจะเป็นอะไรล่ะ อาจจะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตเป็นภาพยนตร์นะครับ it finishes หรือการก่อสร้างอะไรเงี้ยนะครับ มันเสร็จสิ้นแล้ว อันนี้ก็ข้อ 1 นะครับ ถัดมาเรามาดูข้อ 2 นะ 5.2 เรามาดูกันนะครับ 5.2 นี้เขาให้ complete the sentences นะครับ คือเติมคำลงในประโยคเหล่านี้นะครับ about the people in the picture ที่มันเกี่ยวกับคนที่อยู่ในรูปนะครับ ให้ใช้คำศัพท์ต่อไปนี้นะครับ ก็มีอะไร eat นะครับ go live นะครับ eat กินนะครับ go ไป live อยู่อาศัย play ถูกใช้แล้วนะครับเหลือ play play มี 2 อัน อันหนึ่งยังไม่ได้ใช้นะครับแปลว่าเล่นแล้วก็ sleep นะครับ นอน ข้อแรกเขาทำให้เราแล้วนะครับ ก็คือผู้ชายคนนี้นะครับ เขาชี้ไปที่เปียโนของเขานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะพูดเกี่ยวกับผู้ชายในรูปนี้คือ he plays นะครับ the piano เขาเล่นเปียโนนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาพื้นที่มีไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวผมเลื่อนรูปนี้ขึ้นไปปรับนิดหนึ่งนะครับ He plays the piano นะครับ ในข้อ 2 นะครับ They พวกเขานะครับทำอะไรสักอย่าง in a very big house นะครับ พวกเขาในบ้านหลังใหญ่มากก็คืออาศัยอยู่นั่นเองนะครับ นั้นคำที่เราจะเอามาใช้คือคำว่า live นะครับ ทีนี้กริยาที่จะมาใช้เนี่ยต้องดูประธานด้วยบางทีก็ต้องเติม s บางทีไม่เติม s ใช่ไหมครับ ถ้า they ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่มี s They live in a very big house นะครับ ข้อ 3 นะครับ a lot of fruit ก็คือผลไม้จำนวนมาก กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็คือคำที่เกี่ยวข้องก็คือ eat ใช่ไหมครับ eat ประธานก็คือ she นะครับ eat เติม s ด้วยนะครับ She eat a lot of fruit นะครับอ่ะข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 เนี่ยเทนนิสนะครับเทนนิสก็คือพูดถึงเทนนิสนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ เขาบอกว่า tennis is my favorite sport นะครับเทนนิสเป็นกีฬาโปรดของผมดังนั้นคำที่เกี่ยวข้องก็คือน่าจะเป็นคำว่า play ใช่ไหมครับตัดเอามาใช้นะครับ ประธานก็คือ he play นะครับ ต้องเติม s ด้วยนะครับ he play tennis ข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 นี้ให้มาคือ to the cinema a lot นะครับ ไปโรงหนังบ่อยมากนะครับ ประธานนี่เป็นคนสองคนนะครับ แล้วก็ผู้ชายผู้หญิงนะครับ เขาพูดว่า we love film นะครับ พวกเราชอบภาพยนตร์ ดังนั้นคำศัพท์ที่เหลือคำกริยาที่เหลือคือ go ใช่ไหมครับ เอา go มาใช้ ประธานก็คือ they นะครับ They go to the cinema a lot นะครับ พวกเขาไปดูภาพยนตร์บ่อยมาก ไปดูหนังไทยใช้ว่าไปดูหนังเนาะแต่ว่าอังกฤษใช้ไปโรงหนังนะครับ ถัดมานะครับข้อ 6 7 hour at night นะครับ ก็คือ 7 ชั่วโมงในตอนเย็นในตอนกลางคืน 7 hour a night 7 ชั่วโมงต่อคืนนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็คงจะพูดถึงว่าเขานอนนะครับ 7 ชั่วโมงต่อคืน ก็คือใช้อะไรครับ ใช้คำว่า sleep นะครับ และพูดถึงเขาโดยเรียกเขาว่า he ใช่ไหมครับ he sleep เติมอะไรครับ เติม s ด้วยเพราะเป็น he นะครับ 7 hours a night นะครับ7ชั่วโมงต่อคืนครับ อันนี้ก็เป็นข้อ 5.2 เสร็จไปแล้ว มาดูข้อ 5.3 นะครับ ข้อ 5.3 นี่ยาวเหมือนกัน ตรงนี้นะครับ 5.3 นี่ก็ให้ complete the sentences นะครับ ก็คือเติมคำลงในช่องว่าง ใช้กริยาต่อไปนี้นะครับ boil boil นี่คือต้มนะครับจริงๆมันแปลว่าเดือดก็ได้เนาะอ่ะโอเคไม่รู้มันก็แปลได้2อย่างนะครับถัดมานะครับ cost cost แปลว่าค่าใช้จ่ายราคานะครับ cost มี2อันนะครับถัดมาคำว่า like แปลว่าชอบนะครับมีการใช้2ครั้ง meet พบกับ open เปิด speak นี่ใช้ไปแล้วแปลว่าพูดนะครับ teach แปลว่าสอน แล้วก็ wash แปลว่าทำความสะอาด เรามาดูข้อแรกนะครับเขาบอกแล้วว่าเขาทำให้แล้วนะครับ Maria speak four languages มาเรียพูดได้พูด4ภาษานะครับ speak เติม s ด้วย อันนี้เขาก็อยากให้เราฝึกใช้เติม s ไม่เติม s นะครับ ถัดมาข้อ 2 นะครับ The shop in the city center usually the shop in the city center usually นะครับ dot dot แล้วก็ at 9 o'clock in the morning The shop in the city ก็คืออะไรครับร้าน the shop in the city center นะครับ ร้านที่อยู่ในใจกลางเมือง usually โดยปกตินะครับ at 9 o'clock in the morning ก็คือ 9 โมงเช้านะครับ ดังนั้นโดยปกติก็น่าจะเป็น open นะครับ open ขอโทษนะ the shop เติม s ด้วยแปลว่าพวกร้านหลายร้านนะครับ open at 9 o'clock เปิดตอน 9 โมง ก็ใช้ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นประธานเป็นพหูพจน์แล้ว เอาขึ้นไป 3 นะครับ ผมตัด open ออกแล้ว จะได้ไม่สับสน The City Museum นะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์ของเมือง dot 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 แล้วก็ at 5 o'clock in the evening พิพิธภัณฑ์ของเมืองจุดๆตอน5โมงเย็นนะครับ ดังนั้นมันก็ทำอะไรตอน5โมงเย็นก็น่าจะเป็นการปิดนะครับ close the city museum close นะครับ เอา close มาใช้ เวลามาใช้เราก็ต้องดูว่าประธานเป็นอะไรใช่ไหมครับ ประธานเป็นเอกพจน์ก็ต้องเติม s นะครับ The city museum closes นะครับ ปิดตอน5โมงเย็น ข้อ 4 นะครับ Tina is a teacher ทีน่าเป็นครูนะครับ She นะครับ dot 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 เนาะ mathematics คณิตศาสตร์นะครับ to young children ให้เด็ก คณิตศาสตร์ให้เด็ก ต้องใช้คำว่าเด็กๆ ใช่ไหม Tina is a teacher she คำที่น่าจะใช้ได้ก็คือ teach นะครับ เอา teach มาใช้ ต้องดูด้วยว่าเป็นไงบ้าง she ต้องเป็นอะไรครับ เติม es ด้วยนะครับ She teaches mathematics to young children ข้อ 5 นะครับ My job is very interesting นะครับ แปลว่าอะไรครับ My job is very interesting งานของฉันน่าสนใจมากนะครับ I a lot of people นะครับ ฉันจุดๆคนจำนวนมากนะครับ ที่ใกล้ที่สุดก็คืออะไรครับ I meet งานน่าสนใจเพราะเจอคนจำนวนมากนะครับ ต้อง เติม s เติมอะไรไหมครับ I เนาะไม่ต้องเติมอะไรเลย I meet a lot of people เดี๋ยวผมขอขยับอันนี้ขึ้นไปหน่อย ข้อ 6 นะครับ 6 Peter's car is always dirty. He never Peter's car นะครับ รถของปีเตอร์นะครับ is always dirty มักจะสกปรกเสมอนะครับ He never เขาไม่เคย it เลย เขาไม่เคยมันเลยนะครับ ก็คือเขาไม่เคยทำความสะอาดมัน ก็ใช้คำว่า wash นะครับ He never wash it นะครับ พอไหมครับต้องทำอย่างอื่นไหม ต้องเติม es ด้วยนะครับ อย่าลืม ข้อ 7 นะครับ Food is expensive นะครับ อาหารมีราคาแพง It นะครับ a lot of money มัน เงินจำนวนมาก คำที่ใช้ก็คือ it costs นะครับ มันมีราคาหรือมันมีค่าใช้จ่าย เป็นเงินจำนวนมากนะครับ It costs ต้องเติม s นะครับ อย่าลืม ข้อ 8 นะครับ Shoes are expensive รองเท้ามีราคาแพงนะครับ S O R they ก็มี cost เหมือนกันแต่เขาอยากให้เราเทียบนะครับกับ ข้อ 6 ใช่ไหมครับ It cost นี้ในข้อ 6 นี้เติม s นะครับ แต่อันนี้เป็น they ก็เลยไม่ต้องเติมใช่ไหมครับ They cost a lot of money รองเท้ามีราคาแพงแล้วก็ cost มัน they cost a lot of money คือ เราต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับเพื่อหามันนะครับ หรือมันทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเป็นเงินจำนวนมากนะครับ they cost ไม่มี s ข้อ 9 นะครับ water เป็นอะไรนะครับ น้ำ at 100 degrees Celsius Water boil นะครับที่เหลือมันก็มีอะไร มี boil น้ำเดือดนะครับ แต่น้ำเนี่ยเป็น จริงๆมันเป็นคำนามนับไม่ได้นะครับ แต่นับไม่พอนับไม่ได้เนี่ยเขานับว่ามันเป็นเอกพจน์ ดังนั้นต้องเติม s ด้วยนะครับ boil at one boils นะครับ at 100 degrees Celsius ข้อ 10 นะครับ Laura and I Laura และฉัน are good friend และเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ I her ฉันจุดจุดเธอ and she me นะครับ ที่เหลือก็มีอะไรครับ มี like ใช่ไหมครับ ฉันชอบเธอและเธอชอบฉันนั่นเองนะครับ ฉัน I like her ก็ เติมเลยนะครับ like ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมเพราะประธานเป็น I ดูประธานเสมอนะครับ and she และเธอ like me ต้องเติม s ด้วยนี่ she like me เขาอยากให้เราใช้ like 2อันในประโยคเดียวกัน แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะว่า อันไหนมี s อันไหนไม่มี s นะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเรา ก็จะมาดูข้อ 5.4 กับ 5.5 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye.